สวัสดีครับวันนี้พบกับผมมีตั้งสองชิ้นนั่นเอง วันนี้ผมก็จะมาทำการ React Skibidi Toilet Multiverse Special Episode อี พี ที่สี่กันนะครับ โอเค ไม่พูดมากทำเพลงไปดูกันเลย Yeah Skibidi Toilet by DaFuq Boom โอเคทำเสียงปกตินะทำเสียงปกติ <coughs> โอ้ซีเพน อือ
Don't move.
อย่าขยับ
Though I think you deserve nothing but turning into dust. Our master wishes to consider you as his toy for a while.
มันมีตัวเหลืองอย่างนี้ด้วยเหรอ นึกก็มีแต่ตัวม่วงๆ โอ้โห เฮ้ยทะลุกำแพงได้ ไว ทำไม ทำไมกัน โอ้โดนล้อม
Stop.
หยุด หยุดทำไม
Leave us alone.
โอ้ เอาจริงดิ เขาจะคุยตามลำพังนะ
Trying to kill your own comrades.
พยายามจะ จัดการสายของคุณคุณทำ
You've crossed the line.
เส้นแล้วโอ้คุณพ่อ
Oh, I love your standards, Father. Seems like I didn't cross the line when I killed those humans.
โอ้
I did not order you to do that.
ฉันไม่ได้สั่งให้คุณทำอย่างนั้นนะ
<sighs> What have you become?
มี อะไร
I am what you made me. Aren't you proud of me?
A sneaky traitor was the last thing I was thinking of when I made you.
นายสร้างฉันขึ้นมานะไม่ภูมิใจฉันเหรอ ความทรยศเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะคิดถึง
Father, this universe is filled with chaos.
จักรวาลนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวาย
Every day you see something stronger.
โอ้
Based on that, our fate is death.
โอ้
But if there's one thing I've learned from this world, is that you don't need to be the strongest to win.
คือซีเพนคิดว่า ตัวเองต้องแข็งแกร่งที่สุดถึงจะชนะนะ
You must be the smartest to survive.
ไม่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 ได้บอกว่า มันบอกว่าไม่จำเป็นต้องแข็งแกร่งที่สุด
Don't you understand? I rejected those aliens once because I knew the results were obvious.
มันเคยโดน
And you're a fool if you think they're gonna let you live.
อ๋อ เหมือนว่าไอตัวพ่อมันน่าจะเคยโดนชวนมาก่อนนะ
Such a disappointment.
แต่มันปฏิเสธ โอ้พี่ซีเพน
Why? Why you underestimate me this much?
ทำไมถึงดูถูกฉันขนาดนี้เออพ่อโดนบีบคอ เฮ้ยซีเพนจะฆ่าพ่อตัวเอง เอา
I hope you live long enough
อ๋ อ
to see that day, the day you realize how wrong you were,
ซีเพนมัน จะไว้ชีวิตพ่อเพื่อที่จะเรียกว่าอะไรให้พ่อเห็นว่าแบบ
and finally, you will be deeply
มันทำ สำเร็จอะไรเงี้ย แล้วก็เนี่ยจะได้ภูมิใจในตัวมัน
proud.
ไปเรา
Prepare them all. We'll go for Plan B.
มีแผน B เขามีแผนสำรองนะ
The girl is still alive.
เด็กยังมีชีวิตอยู่
You failure.
แกทำล้มเหลว
What?
อะไรเป็นไปไม่ได้
Impossible. My system doesn't make a mistake.
ฉันไม่ระบบของฉันไม่เคยผิดพลาด
I scanned everything.
ฉันสแกนทุกสิ่ง
I saw nothing alive.
ฉันไม่เห็นสิ่งมีชีวิตเลย
There are no excuses. Finish your job, you cheap toy.
ไม่มีข้อแก้ตัวทำงานให้เสร็จไอ้ของเล่น ซีเพนมาโหกดเกลียวละตัวสั่นเลย เฮ้ยเขา ยังยังรอดนะ โอ้โห ตะแหว่งเลยอะ ไม่นะซีเพนมาแล้ว แล้วแล้วจะหนียังไง หมึกล่องหน อ้าวล่องหนได้แค่มือ ไป โอ้ยเสียงสปายโอ้โหซีเพนวิ่งมาโอ้โหโอ้โหกระโดด แกอยู่ไหนเจ้าเด็กน้อย โอ้โหกลาดกลาด โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
Why can't you just die?
ทำไมแก ทำไมแกถึงตายไม่ได้
Stop messing around and end your useless life.
โอ้โห นี่เป็นโกรธจัด
Watch out. Something strong is coming.
ระวังบางอย่างมีอะไรกำลังมา เห
It's so fast. You don't stand a chance. We must go.
เร็วมากเลยตัวอะไรวะเอ้า
Wait, what are you doing?
เดี๋ยวก่อนแกทำอะไรนะ เฮ้ยซีซีเพน เอ้าสุดมันอยู่ฝั่งไหนกันแน่นี่ โอ้โหกระเด็น ใครโอ้ เรียบร้อยโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้า อ๋อเออซีเพนมันมีความสามารถเมื่อกี้ได้รับไอ้แบบไอ้ถึงรู้กำแพงมาอะไรเงี้ย
Oh, I cannot witness this much brutality.
โอ้โหแล้วดูเสียงมาเลย ดูมันเสียงมันกวนดิ
<laughs>
You bastard!
สารเร็ว
No,
ไม่ไม่ไม่ได้โปรดอย่า
no, please don't.
โอ้โห
Mommy's gone.
แม่ฉันจากไปแล้ว
My friends are gone.
เพื่อนฉันทุกคน
Everybody. Not you too, <laughs> please.
ไม่ใช่คุณได้โปรดอย่าจากไปเลยเบตานี่
Bethany.
Dad?
พ่อ
Dad,
พ่อ
we must save him.
เราต้องช่วยเขา
Can you do anything?
ทำอะไรได้ไหม เอา ส่งต่อ โอ้โห อะไรอะ น่าสงสารชาติ ทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ ถ่ายรูปก่อนจากเหรอ อ๋อ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ โอ้
Forgive me for saying it, but can't we have a temporary truce with the Alliance?
We should make a truce before we all get eaten up. A truce with those who have killed my son?
อะไรอ่ะ มันมีมีเสียงอะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวอะ
Ah, well, that's a way of homecoming, I guess.
Male zero nine?
เมลศูนย์เก้าหายไปนาน
Oh.
มาก
zero seven. Sorry, my research took longer than I thought, but let's just say
จริง นานจริงนานจริง
we're fucked.
เราแย่แล้ว
We and the Alliance are both fucked.
อ้าว
I don't know how the war is going, but we must make a truce if we want to stand a chance against those aliens.
ฉันไม่รู้สงครามนี้จะเป็นยัง ไง ต้องสู้กับพวกเอเลี่ยน
It's good to have you back.
ดีใจที่ได้เธอกลับมา ดีใจหมายถึง อ๋อ อืม เราจะได้เห็นพวก Skibidi กับพวกแคมเมล่าร่วมมือกันแน่นอนเลย ไอซีเพนเนี่ย มันแปลกๆอ่ะ เดาเดาจิตใจมันยากมากเลย
What happened to the triangle?
That zero seven, he killed her. We must get rid of him before he makes a truce with the Alliance.
รู้สึกว่าซีเพนนี่เป็นตัวที่แบบอยากจะได้อำนาจมากเลยนะ คือพอได้พลังมาก็ใช้พลังอะไรพวกนี้ใช่ไหม แล้วก็พยายามที่จะแบบควบคุมคนอื่น แล้วก็ใครไม่ทำตามก็กำจัดทิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็อย่าไปดูถูกมันนะ เพราะว่าใครดูถูกมันมันจัดการเละหมดเลย มันอยากให้พ่อมันภูมิใจในตัวมันนะว่าแบบมันเลือกเส้นทางที่ถูกอะไรเงี้ย แต่คง <laughs> ใครมันจะไปภูมิใจในตัวมัน มันเล่นกำจัดคนอื่นเละเทะขนาดนี้ ทำผิดคำสั่งทรยศแล้วก็ทรยศทรยศเขาเสร็จปั๊บไปกำจัดพวกเอเลี่ยนด้วย แล้วก็กำจัดทีมตัวเองด้วย <laughs> เด็กตามใจ แล้วก็ไอเมลศูนย์เก้านี่ก็ได้กลับมาสักทีนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันถูกกำจัดไปแล้ว เพราะมันบุกไปยันฐานเลยปะยันฐานของพวกเอเลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ก็ดีใจที่รอดกลับมานะ ก็ตอนนี้อยากเห็นเมลศูนย์เจ็ดร่วมมือกับพวก Cameraman นะ ดูน่าจะเป็นอะไรที่เท่มากเลยอะเพราะว่าเมลศูนย์เจ็ดก็มีพลังที่มหาศาลใช่ปะล่ะโอ้แต่โดนโดนไอตัวซีเพนเหลี่ยมใส่ มันมีความสามารถในการทะลุกำแพงได้จากไอตัวก้อนเหลืองๆอะไม่รู้มันคือตัวอะไรเหมือนกัน แต่นั่นแหละ ก็เรียกได้ว่าถ้าสู้กันตรงๆนะ ผมคิดว่าเมลศูนย์เจ็ดน่าจะชนะชิวๆสบายๆ ถ้าไอตัวซีเพนไม่มีความสามารถนั้นนะนะ คงเล่นเป็นโจ๊กแต่มันก็ได้ใจใหญ่อะมีการแบบเยาะเย้ยด้วย โอ้โห ก็มึงมีพลังดีขี้โกง ก็เอาไว้รอติดตาม อี พี หน้าของคุณดอมนะ ดูว่ามันจะมีอะไรอลังการตุ้มตามเปี้ยงป้างอีกไหม แล้วก็รอชมพากย์ไทยของผมได้ ช่วงนี้ผมยุ่งเลยนะทุกคน ผมมีคอนเสิร์ตที่จะต้องเล่น แล้วก็มีงานที่จะต้องจบแล้ว เพราะว่าตอนนี้เรียกว่าอะไรนะ ผมอยู่ปีหนึ่งเทอมหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็มีงานเต็มไปหมดเลย แต่มันก็จะปิดเทอมแล้วแหละ ก็ขอบคุณที่รับชมกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เย้